เนสกาแฟแบบ100ซองนะคะ วันนี้กำไรงามงามมากเลยจากแม่ขารีบกดในตะกร้าได้เลยนะคะเหลือเพียงแพ็คละ316บาทเท่านั้นค่ะได้100ซองเลยนะคะตกซองละ3บาท16สตางค์จ้า รีบกดในตะกร้าได้เลยนะคะวันนี้ลดเยอะมากๆเลยอย่าลืมเก็บคูปองก่อนกดสั่งซื้อนะคะยินดีต้อนรับค่ะร้านพลอยขายทุกอย่างยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะวันนี้เราย้ายโกดังค้าส่งมาไว้ในร้านในตะกร้าครบจบที่เดียวเลยค่ะคุณพี่ขาแล้ววันนี้นะเนสกาแฟกำไรแบบงามมากๆเลยจ้ะแม่แบบ100ซองนะคะลูกค้าจ๋ามีถึง2รสชาติเลยนะคะเน็ตแดงแล้วก็เน็ตเขียวค่ะลูกค้าเหลือเพียงแค่316บาทเท่านั้นค่ะตกซองละ3บาท16สตางค์นะคะจัดส่งฟรีและมีเก็บปลายทางด้วยจ้า ลดแบบจุกๆเลยค่ะรีบเข้ามาแล้วรีบกดสั่งซื้อได้ทันทีเลยของพี่ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะคุณพี่ขาเข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมกดติดตามแม่ค้าได้เลยนะจ๊ะวันนี้ลดแบบหนักมากๆเลยค่ะคุณพี่ขาและคูปองนะคะเราขึ้น10บวกเลยค่ะลูกค้ากดด้านบนได้เลยนะคะใต้ชื่อคำว่าร้านพลอยขายทุกอย่างนะคะจิ้มได้จิ้มเลยค่ะแม่บอกเลยว่าวันนี้ลดแบบจุกๆเลยจ้า ยินดีต้อนรับจ้า ตัวเด่นตัวดังของเราเลยนะคะวันนี้โปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะเนสกาแฟของเรานะมีแบบแพ็คคู่ด้วย200ซองนะคะพี่จ๋าพี่จ๋าเหลือเพียงแค่614บาทเท่านั้นนะคะสามารถเลือกรสได้เลยอยากได้เนสเขียวเนสแดงนะคะสามารถค้ากันได้เลยนะคะบอกเลยว่าแบบ200ซองนะคะคุ้มมากๆเลยลูกค้ารับไปขายก็กำไรงามๆค่ะพี่ขาถ้าแบบ100ซองนะคะวันนี้ก็คือแบบว่าแพ็คละ316บาทเท่านั้นค่ะตกซองละ3บาท16สตางค์ค่ะแม่ขารีบกดในตะกร้าได้เลยค่ะเช้าอดหมดจ้ะเพราะว่าลูกค้ารับไปขายกันเยอะมากๆเลยเพราะว่าตัวนี้ราคาดีนะคะเป็นตัวนางงามนางเอกของเราเลยค่ะคุณพี่ขารีบกดได้เลยนะจ๊ะในกาแฟแบบกระป๋องมีค่ะราคายกแพ็คนะคะ30กระป๋องนะคะ442บาทค่ะตกกระป๋องละ14บาทเท่านั้นค่ะซื้อไปขายก็กำไรงามมากๆเลยของพี่ขาจะส่งฟรีและมีเก็บปลายทางด้วยจ้า สวัสดีค่ะ ร้านพลอยขายทุกอย่างยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะบอกเลยว่าเข้ามาไรนี้นะคะอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไปไหนค่ะของพี่วันนี้ราคาดีราคาสุดคุ้มนะคะลูกค้าจ๋าเอาไปขายก็กำไรงามๆค่ะซื้อไปทำบุญนะคะได้บุญแถมได้จัดส่งตรงถึงหน้าบ้านลูกค้าไม่ต้องออกไปตากแดดให้ร้อนเลยค่ะพี่คะพี่คะไม่ต้องแบบยกให้หนักให้เหนื่อยนะคะจัดส่งตรงถึงหน้าบ้านเลยจ้า วันนี้เราย้ายโกดังค้าส่งมาไว้ในร้านค้าของเรานะคุณพี่ขาในตะกร้าของเราครบจบในที่เดียวเลยค่ะคุณพี่แล้ววันนี้นะคะตัวนางเอกนางฟ้าของเรานะคะเนสกาแฟ100ซองนะคะกำไรงามมากๆเลยจ้ะแม่จ๋ากดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยนะคะเหลือเพียงแพ็คละ316บาทเท่านั้นค่ะได้100ซองนะคะพี่ขาตกซองละ3บาท16สตางค์ค่ะวันนี้ลดเยอะมากๆเลยลูกค้าอย่าลืมกดคูปองก่อนกดสั่งซื้อนะคะบอกเลยว่าราคาพิเศษแบบนี้นะคะจะส่งตรงถึงหน้าบ้านนะคะส่งฟรีและมีเก็บปลายทางด้วยจ้า แบบแพ็คคู่ก็มีนะคะ พี่คะพี่ขาแบบแพ็คคู่นะ 200 ซองนะคะเหลือเพียง 614 บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกรสชาติได้เลยนะคะ มีทั้งเนตเขียวแล้วก็เนตแดงค่ะคุณพี่ขาบอกเลยว่าตัว 200 ซองก็โปรโมชั่นพิเศษเหมือนกันค่ะ ลูกค้าสามารถกดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยนะจ๊ะ วันนี้นะเรายกโกดังร้านค้าส่งเรานะคะ มาไว้ในร้านค้าของเรานะคะ คุณพี่คะในตะกร้านะคะ มีครบจบที่เดียวเลยคุณพี่ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ กดติดตามแม่ค้าได้เลยนะคะ วันนี้ลดหนักมากๆเลยจ้ะแม่ขาวันนี้คูปองของเราขึ้น 10 บวกด้านบนนะคะพี่ลูกค้ากดคูปองกดสั่งซื้อทุกครั้งได้เลยนะคะ บอกเลยว่าได้ส่วนลดพิเศษแบบแน่นอนจ้า ใครได้ราคาเท่าไหร่บ้างคะลูกค้าจ๋าคอมเมนต์บอกแม่ค้าได้เลยนะเผื่อลูกค้าท่านอื่นที่กำลังดูอยู่แบบจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นวันนี้เราลดเยอะจริงๆค่ะคุณพี่ขาแวะกันเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามนะคะ ที่ร้านพลอยนะคะ ขายทุกอย่างเลยนะคะ ครบจบในที่เดียวเลยลูกค้าไม่ต้องเดินตากแดด ไม่ต้องไปยกของให้หนักให้เสียเวลาของพี่ เราจะส่งตรงถึงหน้าบ้านเลยราคาสุดคุ้มนะคะ ส่งฟรีแล้วมีเก็บปลายทางด้วยจ้า วันนี้นะคะเนสกาแฟของเรากำไรงามๆมากเลยจ้ะแม่ขากดสั่งในตะกร้าได้เลยนะคะเหลือเพียงแพ็คละ 316 บาทเท่านั้นค่ะ ได้100ซองนะคะ ตกซองละ3บาท16 สตางค์ค่ะ วันนี้ลดเยอะๆลดเยอะมากๆเลยค่ะแม่ขารีบกดได้เลยนะคะ อย่าลืมเก็บคูปองก่อนกดสั่งซื้อนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณสำหรับหัวใจมากๆเลยนะคะ คุณแม่ขาอย่าเพิ่งรีบออกไปไหน อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไปไหนนะคะ พี่ขาวันนี้เนสกาแฟของเรานะคะ มีแบบแพ็คคู่ด้วย 200 ซองนะคะ เหลือเพียง 614 บาทนะคะ สามารถเลือกได้เลยนะคะจะเอารสเนสก็เขียวก็ได้หรือว่าเนสแดงก็ได้นะคะพี่ขาแบบกระป๋องก็มีค่ะเนสกาแฟแบบกระป๋องนะ วันนี้ราคาพิเศษเช่นกันค่ะ 30 กระป๋องนะคะ 442 บาทเท่านั้นค่ะ ตกกระป๋องละ 14 บาทค่ะ ลูกค้า ซื้อไปขายกำไรงามๆมากๆเลยค่ะ คุณพี่ขาจัดส่งฟรีและมีเก็บปลายทางด้วยจ้า บอกเลยว่าคุ้มค่ะ ลูกค้าไม่ต้องออกไปยกให้หนักเลยนะคะ เราจะส่งตรงถึงหน้าบ้านเลยนะคะ คุณพี่ขาวันนี้เราย้ายโกดังค้าส่งมาไว้ที่ร้านค้าของเรานะคะ ครบจบเลยค่ะ คุณพี่ขาที่เดียวเลยนะคะ ร้านพลอยมีทุกอย่างจ้า